สวัสดีครับ อยู่กับผมนะครับวชิรเมษฐ์ธนิตสิทธิพงศ์นะครับอาจารย์ประจำ efin School นะครับวันนี้เราอยู่กันวันที่ 5 กุมภาครับสำหรับหัวข้อวันนี้นะครับตั้งใจจะพูดถึง 3 วิธีประเมินนะครับพื้นฐานหุ้นว่าควรเลือกลงทุนไหมนะครับเนื่องจากสถานการณ์ตอนนี้นะครับ SET rebound แล้วครับเราอัปเดตเซตกันก่อนเข้าที่หัวข้อนะ ที่บอกว่า rebound เนี่ยหมายความว่าอะไรครับเรามาดูกราฟเทคนิคในราย 60 นาทีนะ ในวันพุธเนี่ยเราเล็งกันไว้ว่าไอ้ downtrend line ตัวนี้นะครับว่ามันปิดเหนือไหมนะครับสำหรับหุ้นขนาดใหญ่เซ็ต50เนาะซึ่ง โอเค วันเนี้ยวันศุกร์เนี่ยนะครับปรากฏว่า เซ็ต50ในราย 60 นาทีเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นแหละนะครับก็เราก็มาอัปเดตกันนะ เราเคยพูดว่าเซ็ตมีโอกาส rebound เราดูภาพเล็กกับภาพใหญ่ใช่ไหมตอนเนี้ยภาพเล็ก 60 นาทีมาแล้วนะ แล้วก็ภาพใหญ่ week เนี่ยมาแล้ว แต่โอเค กราฟรายวันเนี่ยนะครับปรากฏว่าเริ่มทำท่า rebound เหมือนกันเรียกง่ายว่าตอนนี้นะถ้าเราพูดถึงระยะสั้นเนี่ย SET Index เนี่ยนะครับในสัปดาห์หน้าสำหรับเปิดวันจันทร์เนี่ยมีโอกาสที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นมากกว่าลดลงจากกราฟเทคนิคเนาะเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องติดตามทุกชั่วโมงเพราะเราวิเคราะห์กราฟรายชั่วโมงก็ไปลุ้นกันอีกทีแต่มันมีสัญญาณที่ดี นะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับ สถานการณ์ต่างชาติต้องบอกว่าเพิ่งขายลดลงเอาวันนี้กลับมาซื้อดีกว่า181ล้านนะครับรวมถึงเนี่ยสถาบันเนี่ยซื้อเรื่อยๆนะในหลายวันที่ผ่านมาแต่ยังขายมากกว่าค่าเฉลี่ยนะแต่ว่าที่เราพูดถึงก็คือว่าในสถานการณ์ fund flow เนี่ยนะครับเราเชื่อก่อนอย่างหนึ่งว่าโดยภาพรวมธีมของ เงินเนี่ยยังเงินต่างชาติน่าจะอยู่ในสกุลเงินบาทนะครับแล้วก็ต่างชาติเนี่ยนะครับ น่าจะยังถ้าเขา short TFEX เรื่อยๆเนี่ยนะครับแล้วก็ขายหุ้นเนี่ยเราก็เชื่อว่า ต่างชาติยังมีโอกาสขายต่อนะแต่ว่าตอนนี้ต่างชาติเริ่ม long index future บ้างนิดหน่อยนะแล้วก็ชะลอการขายหุ้นแต่ว่าคนที่ action ซื้อซึ่งเราเห็นแล้วว่าสถาบันที่ผ่านมาเขาขายเป็นหลักแต่เขา long index future เรื่อยๆและเขานี่แหละจะเป็นคนที่กลับมาซื้อซึ่งโอเคจริงพอต่างชาติขายเนี่ยสถาบันกลับมาซื้อ นะครับ สถาบันก็คงประเมินแล้วว่าต่างชาติสุดท้ายยังไงน่าจะต้องกลับมาซื้อนะครับถ้าเขาปล่อยราคาลงไปเลยเนี่ยเขาจะบีบให้ต่างชาติซื้อแพงไม่ได้ถูกไหมเขาก็ทำหน้าที่ของเขาได้ดีแล้วระดับหนึ่งนะครับแต่ไม่ว่าจะเป็นต่างชาติหรือสถาบันเนี่ยจริงๆแล้วเขายังถือ long index future อยู่ต้องบอกอย่างนี้ก่อนยังถือ long index future อยู่นะครับเสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้Summary open interest เนี่ยกลับมาปรับตัวเพิ่มขึ้นก็หมายความว่า เงินเริ่มไหลเข้าตลาด TFEX อีกครั้งหนึ่งแล้วต่างชาติมาเปิด long position นะสถาบันนะครับก็มีเปิด long ก่อนหน้านี้ก็ปิดไปบ้างนิดหน่อยแต่ว่าโดยทรงโดยรวมเนี่ย ก็ถือว่าดูดีเพราะฉะนั้นมีโอกาสเหมือนกันนะที่ flow จะกลับมา อ่ะ แล้วถ้าเราพูดถึงกราฟ week ก็อย่างที่เราคุยกันนะครับก็อัปเดตนิดหน่อยแต่พอเราดูในกราฟ week ภาพใหญ่จริงๆอย่างที่บอกเขายังอยู่ในกรอบแนวโน้มขาขึ้นแต่ว่าสัปดาห์นี้เป็นการ rebound ที่ ถ้าโดย candlestick เนี่ยเขาไม่ได้เกิด new high เทียบกับแท่งก่อนหน้าแล้วก็ไม่ได้ new low นะแสดงว่าเขาออกแนวแบบ sideway แล้วก็ volume เนี่ยแผ่วแสดงว่าถ้าพูดถึงในภาพ week จริงๆเนี่ย มีโอกาสดีดขึ้นแต่มันไม่ใช่การดีดขึ้นที่จะรุนแรงนะจากข้อมูลสัปดาห์นี้นะแต่ระยะสั้นกราฟ160นาทีบอกว่าน่าจะดีดขึ้น อย่างเงี้ยเป็นต้นนะเรา map กันคราวนี้สถานการณ์เนี่ยมันก็ใกล้ๆที่จะงบออกเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ คิดว่าเอ๊ะแล้วหุ้น แบบไหนที่เราควรจะเลือกดีในกรณีที่เราคิดว่าเราพูดถึงเทคนิคนู่นนี่นั่นแล้วแล้วถ้าเราจะมองพื้นฐานหุ้นจะมองยังไงดีแต่ก่อนอื่นเนี่ยนะครับ เวลาเราวิเคราะห์ภาพรวมเนี่ยผมแนะนำว่าเราไปดูที่ sector ก่อน นะเพิ่มเติมอีกนิดนึงเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราต้องอยากรู้เอ้ยพอกราฟมัน rebound เนี่ยจริงๆแล้ว sector ไหนเนี่ยมันนำตลาดนะครับแล้วก็ใช้ template sector สำหรับคนที่ใช้ตัว Platinum User นะครับเข้าไฟล์ template เนาะแล้วก็ไปที่แท็บ Special ตรงนี้เนาะมันจะมี template sector ตรงนี้นะครับกดลูกศรสีเขียวตรงนี้นะครับขวามาซ้ายเนี่ยให้ดาวน์โหลดมาแล้วมาใช้ได้นะครับใครที่ใช้ Platinum User อยู่แล้วนะครับก็ดาวน์โหลดเข้ามาใช้ คราวนี้ให้กดตรงคอลัมน์เนี่ย ROP ตรงนี้นะครับดู Return of Probability นะครับความหมายสั้นๆก็คือว่าถ้าค่ามากกว่า0เนี่ยแสดงว่าให้ผลตอบแทนคุ้มความเสี่ยงเช่น เราเลยรู้เลยว่าเอ้ย rebound รอบนี้เนี่ยเซตที่พยายามจะ rebound เนี่ยมันถูกขับดันโดยกลุ่มแบงค์นะซึ่ง กลุ่มแบงค์เนี่ยในกลุ่มแบงค์สมมติว่ามีหุ้นแบงค์100 100%เนี่ยหุ้นแบงค์เนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้น 54% ราคาคงที่ 23% ราคาลดลง 21% แต่ที่เขาปรับตัวเพิ่มขึ้นเนี่ยโดยเฉลี่ยเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง 1.29% แต่ที่ปรับตัวลดลงเนี่ยลดลงแค่ 0.42 เรียกง่ายว่าผลตอบแทนมันยังคุ้มความเสี่ยงอยู่พอสมควร volume เนี่ยเปอร์เซ็นต์ compare เนี่ยถือว่า volume ยังไม่ได้ peak มากนะประมาณสัก 103% เทียบจากค่าเฉลี่ย 5 วัน คือเบาๆ ถือว่าพอๆกับสัปดาห์ที่แล้วแต่แบงค์เนี่ย เป็นตัวที่นำตลาดนะโอเคแสดงว่าเราต้อง เพ่งเล็งแบงค์แล้วใช่ไหมเฮ้ยรอบนี้แบงค์แม่งมาว่ะแต่เดี๋ยวประเมินพื้นฐานว่ากันอีกทีนะอ่ะอีกอันนึงที่น่าสนใจคือเรารู้ว่า rebound รอบนี้มัน rebound จากแบงค์ใช่ไหมครับอีกอันนึงก็คือ SET HD ก็คือเซตที่หุ้นที่มีการปันผลสูงเนื่องจากว่าเดี๋ยวเขาจะเข้าฤดูการปันผลอีกแล้วใช่ไหมเดือน4เดือน5อะไรเงี้ย ซึ่งทำให้เรารู้ว่ามีการเริ่มเข้ามาเก็งกำไรหุ้นที่จะจ่ายปันผล เพราะก็มีหุ้นหลายกลุ่มที่มีการจ่ายปันผลสูงนะ อย่างงั้นเราก็ได้เข้าใจเอ้ยน่าสนใจกันแต่ volume อ่ะยังไม่เยอะสังเกตว่ายังไม่เกิน 100% auto นะ insurance นะนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเราก็มาเล็งดูได้นะครับอ่ะแต่อย่างน้อยเนี่ยเรารู้ธีมอันเนี้ยเอาไว้ก่อนโอเคอย่างน้อยเนี่ยเราเห็น SET HD เราสบายใจอย่างหนึ่งนะว่าโอเค หุ้นธีมปันผลซึ่งมันอาจจะล้อกับการประเมินพื้นฐานเราก็จะไป map กันนะอ่ะโอเคคราวนี้ เราก็เช็คโดยเบื้องต้นนะครับแต่ขอวิเคราะห์เซตให้จบก่อน fund flow พูดถึง fund flow ไปแล้วเราดูภาพรวม sector ไปแล้วคราวนี้เรามาดู NVDR เจาะลึกเป็นรายตัวสักนิดหนึ่งเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วในเดือนหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ย Advance เนี่ยขายเยอะสุดนะ 3,200 กับ CPO เนี่ยเราก็ต้องมานั่งเอะใจเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาขาย 3,000 เหมือนกันไง ขายรองเป็นเบอร์2แล้วก็ BDMS นะเพราะฉะนั้นหมายความว่าเราก็ต้องไปคือเวลาเรา เนี่ยเราก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งเพราะว่าอย่าง Advance เนี่ยจริงๆเขา low นะแล้ว week เนี่ยอันตรายนิดหนึ่งถ้าหลุด new low ตรงนี้ค่อนข้างอันตรายนะ ต่อมา CPALL เนี่ย แต่ CPALL เนี่ยตรงกันข้ามนิดหนึ่งกราฟเทคนิคเนี่ยยังอยู่คือเป็น sideway แต่มีโอกาสเป็น sideway คืออย่างนี้ถ้าในกราฟ week ของ CPALL เนี่ยต้องบอกว่ามีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นนะแต่ NVDR ขายเยอะผิดปกติ ก็ระวงระแวงพอสมควรอ่ะ แต่ กราฟเทคนิคดีกว่า Advance อารมณ์ประมาณนี้ ก็คือว่าเราก็ดูสักนิดหนึ่งแล้วก็อีกตัวหนึ่ง BDMS ส่วนของ BDMS เนี่ย กราฟ Technical Sideway แต่ถ้าหลุด low ตรงนี้ก็มีโอกาสเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงเราก็จะต้องระวังสักนิดหนึ่งนะแต่ NVDR ขายออกเยอะเหมือนกันก็ระแวงเหมือนเดิมนะ แต่ตัวที่ NVDR ซื้อเยอะๆเนี่ยแล้วมันสอดคล้องกับข้อมูลตัวหน้า sector ก็คือ KBank นี่ซื้อเยอะจริง 7,000 ล้านแล้วนะเฉพาะสัปดาห์นี้ 1,900 ล้าน นะแล้วก็ STGT นะ 4,600 ล้าน KBank เนี่ยเราดูสักนิดหนึ่ง คือ KBank เนี่ยมัน peak จริงๆก็ปล่อยเขานะ NVDR ก็ยังซัดไปไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับ STGT อันเนี้ย ถ้าในมุมมองเราก็คือกราฟเทคนิคเนี่ยเขาเปลี่ยนเป็นแนวโน้มขาลงเพราะฉะนั้นเนี่ย แต่ NVDR ยังซื้อสะสมอยู่นะแต่ว่า กราฟเนี่ย ตอนนี้ระยะสั้นลงแสดงว่าเราอาจจะมองเป็นโอกาสก็ได้อะไรก็ได้ก็ต้องลองไปประเมินพื้นฐานอย่างเงี้ยเราก็เหมาะแก่ในการประเมินพื้นฐานนะครับ หรือคาราบาวแดงอันนี้ก็ไปไกลละแต่ไม่เป็นไรแต่ถ้าถามว่าสัปดาห์นี้เหนื่อยเลยทีเดียวถามว่าสัปดาห์นี้ KBank เขายังซื้อต่อเนื่องแต่ว่ามี BBL เข้ามาเป็นผู้เล่นรายใหม่แล้วเพิ่งซื้อ 1,200 ล้าน ก็หมายความว่าเฮ้ย เกิดอะไรขึ้นแต่ BBL เนี่ยกราฟทรงต่างจาก KBank เพราะว่าเขาเพิ่ง rebound ขึ้นมาได้2วันBBL เนี่ยก็จะมีอะไรพิเศษสักนิดหนึ่งอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ละเว้ย กลุ่มแบงค์เว้ยมี KBank ไกลละแต่มันมี BBL นะ ซึ่งสำหรับคนที่ตัดสินใจลงทุนเนี่ยมันก็จะมีหลายเลเวลเนาะคราวนี้เรามาเข้าเนื้อหาแล้วนะเราพูดถึง สถานการณ์ว่าทำไมเราถึง match พูดเนื้อหานี้เรามาทบทวนกันเรา3วิธีในการประเมินพื้นฐานหุ้นเพราะว่า เราต้องสอดคล้องจากภาพนี้ก่อน โดยเบื้องต้นเราต้องเข้าใจก่อนแต่ละคนยอมรับความเสี่ยงได้ไม่เท่ากันนะงั้นเวลาเราเข้าใจพื้นฐานหุ้นเพราะว่าหุ้นแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีพื้นฐานไม่เท่ากันนั่นแหละนะมีความเสี่ยงไม่เท่ากัน นะเราต้องเข้าใจตัวเองก่อนว่าตัวเองยอมรับ ความเสี่ยงได้เท่าไหร่นะครับแล้วก็ประเมินคุณสมบัติสินทรัพย์ซึ่ง ถ้าเป็นหุ้นเนี่ยอันนี้เกี่ยวละหุ้นแต่ละตัวเนี่ยจะมีคุณสมบัติไม่เหมือนกันถูกไหมเขาก็จะมีความเสี่ยงไม่เหมือนกันเสร็จแล้วเราค่อยไปเลือกกลยุทธ์ลงทุนอย่างเช่น เราไปดูวิธีการประเมินเลยนะแล้วเดี๋ยวเราก็ค่อยเรียงลำดับไปนะครับอันนี้มาดู3วิธีประเมินหุ้นพื้นฐานว่าควรจะยังไงบ้างอันนี้เป็นแบบเบื้องต้นนะจริงๆใครที่เรียนเชิงลึกเนี่ยนะครับก็จะมีข้อมูลมากกว่านี้นะครับกับ กลยุทธ์เนี่ยเดี๋ยวจะบอกอีกทีหนึ่งนะคราวนี้มาดูนี้ก่อน3วิธีการประเมินพื้นฐานว่าควรเลือกลงทุนไหมหนึ่งเลยก็คือเราประเมินเนื้อธุรกิจว่ามีโอกาสที่อนาคตแหม อนาคตอ่ะคนจะต้องการสินค้ามากขึ้นเรื่อยๆไหมหรือสิ่งนั้นเขาจะขายมากขึ้นเรื่อยๆซึ่งข้อมูลตรงนี้มันหาได้จากแนวโน้มพฤติกรรมอ่ะผู้คนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตเราอ่านข่าวธุรกิจเยอะๆเราก็รู้อ่ะยกตัวอย่างนะ สมมุติเราพูดถึง PTTOR สักนิดนึงพอดีว่ามีประเด็นโอ้ข่าว PR เยอะแยะมากมาย เราก็มาดูก่อน อย่างใน PTTOR เนี่ยเขามีรายได้หรือ business model เขาทำอะไรบ้างอ่ะอย่างเงี้ย เห็นไหมเช่าอันนี้สัดส่วนกำไรนะดูไปด้วยเลยเช่าพื้นที่เนี่ยกำไร 10% ถูกไหมเขาให้เช่าพื้นที่ จิฟฟี่เนี่ยร้านสะดวกซื้อจิฟฟี่นะภายใต้จิฟฟี่เนี่ยนะกำไร 25% นะ ขายน้ำมันเนี่ยกำไร 30% แล้วก็ คาเฟ่อเมซอนเนี่ย 35% อ่ะเราก็มาดูว่า อะไรที่คนจะต้องการมากขึ้นเรื่อยๆถามว่าคนจะเช่าพื้นที่ปตท.มากขึ้นเรื่อยๆไหมคนจะซื้อจิ๊บมากขึ้นเรื่อยๆไหม คนจะใช้ คือคนจะซื้อน้ำมันมากขึ้นเรื่อยๆไหมคนจะซื้อ กาแฟอเมซอนมากขึ้นเรื่อยๆไหมอันเนี้ยเราต้องมานั่งคิดไงว่าเฮ้ยเนื้อธุรกิจตรงเนี้ยมันจริงๆไหมแต่สมมตินะ ปกติเราจะพูดถึงพฤติกรรมผู้บริโภคหรือภาพรวมอย่างเช่น เรารู้ว่าตอนนี้ e-commerce มันโตทุกคนก็คงซื้อ e-commerce หรือว่าเราไลฟ์ขายของคือพฤติกรรมผู้บริโภคอะไรที่มันเปลี่ยนไปหรือปัจจุบันเราก็จะเห็นว่ามีการใช้ cloud computing เยอะขึ้น อะไรอย่างเงี้ยดูเทรนด์แต่ถ้าถามว่า OR ในหมู่ที่รู้สึกว่ามันจะ drop ก็คือว่ากำไร 30% เขาเนี่ยมาจากการขายน้ำมันแต่เรารู้ว่าอนาคตเนี่ยคนน่าจะ ซื้อน้ำมันน้อยลงเรื่อยๆอย่างเงี้ยเป็นต้นแสดงว่าไอ้ตัวเนี้ย 30% ตรงเนี้ยเขาน่าจะมีโอกาสลดลงนะในระยะยาวเขาก็ต้องไปลุ้นให้อย่างอื่นมันโต อย่างนี้เป็นต้นอย่างนี้เป็นต้น เนี่ยเราก็วิเคราะห์ว่าเฮ้ยเห็นไหมเนื้อธุรกิจเขาเป็นยังไงตัวไหนจะลดตัวไหนจะเพิ่มอ่ะคราวนี้ต่อมาข้อที่2คือประเมินความสามารถในการแข่งขันอยู่รอด แล้วก็สามารถขึ้นมาเป็นระดับต้นๆในอุตสาหกรรมได้ไหมหมายความว่าเขาอะ จริงๆเขาเป็นที่1อยู่แล้วนะ OR เนาะ เราก็มาดูว่าเขาจะเป็นแชมป์ได้อยู่ไหมจริงๆเขาเป็นแชมป์อยู่แล้วแต่เราก็ต้องมาวิเคราะห์ตามหลัก Five Force Model เนาะ5อย่างเนี้ย ว่าเขาจะอยู่รอดและแข่งขันแล้วเป็นที่หนึ่งได้ไหมจริงๆแล้วเขามีคู่แข่งรายใหม่ไหมอย่างเช่น ปั๊ม PT อย่างเงี้ยหุ้น PTG อย่างเงี้ยเขาเป็นคู่แข่งเขาเหมือนกันนะทำธุรกิจเหมือนกันเลยดีกว่าอย่างนี้เป็นต้นคือหรือว่ามีสินค้าทดแทนไหมหมายความว่าไม่ใช่คู่แข่งโดยตรงแต่ว่าทดแทนได้ อย่างเช่นถ้าเราถามว่าขาย กาแฟจริงๆเครื่องดื่มประเภทอื่นเป็นสินค้าทดแทนนะสมมติว่าคน ยุคนี้โอเคคนมันฮิตกินกาแฟอยู่ดีๆเกิดคนเกิดมีช่วงนึงเขาฮิตชาเขียวใช่ป่ะเกิดในอนาคตมันฮิตเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพผสมวิตามิน กาแฟก็อาจจะถูกขายลดลงกระทบอเมซอนไหมอะไรเงี้ยลูกค้า ลูกค้าจริงๆแล้วเขาอาจจะเปลี่ยนพฤติกรรมหรือเปล่าคือเขาไม่ได้มั่นคงกับเราหรือเปล่า ลูกค้าเปลี่ยนใจได้ไหม อย่างนี้นะครับแล้วก็ไอ้ต้นทุนเราจัดหาวัตถุดิบเนี่ยนู่นนี่นั่นต้นทุนมันจะขึ้นไหมจัดการได้ไหมเราจะถูกคู่แข่งล็อบบี้ไหมแล้วก็คู่แข่งขันไหมปกติเนี่ยเราก็จะวิเคราะห์อย่างนี้เพื่อที่ว่าเรารู้แล้วว่าโครงสร้างเนื้อธุรกิจเป็นยังไง แล้วไอ้5ด้านเนี้ยในแต่ธุรกิจเนี่ย แต่ละอันเนี่ยของเขาเนี่ยเป็นยังไงบ้างเพื่อดูว่า มันจะอยู่รอดไหมวะ นึกออกไหมเอาแบบอันนี้แบบวิเคราะห์พื้นฐานแบบจริงจังนะแบบจริงจังนะ แล้วเราก็อย่าง OR เวลาเขาเข้ามาเนี่ยเฮ้ยเขาจะโตเยอะไหมวะ ใช่ไหมเราก็ดูอนาคตแผนธุรกิจก็คืออะไรก็คือว่าจริงๆเขาตั้งใจจะขยายสถานีไปเรื่อยๆนะเพราะว่าถ้าเขาจาก 1,968 เดี๋ยวปี 68 อีก 4 ปีก็จะเป็น 2,500 อ๋อเราก็รู้ละ อ๋อไอ้กำไรก้อนนี้เขาตั้งใจจะโตจากการเพิ่มสาขาเขานั่นแหละ แล้วก็ธุรกิจค้าปลีกเนี่ยอย่างเช่น Amazon เนี่ย เขามี 3,168 สาขาตั้งใจเลยนะ จะเพิ่มเป็น 5,200 แล้วตั้งโรงงานแปรรูปอาหารเรียกง่ายว่าจริงจัง เรียกง่ายว่าจริงจังตัวนี้คือแผนเขาอันนี้คือแผนเขานะทำสำเร็จไม่สำเร็จว่ากันที แล้วก็ลงทุนธุรกิจในต่างประเทศอย่างน้อย10ประเทศก็คือว่าเอาปั๊มอะถามว่าไงคือเอาสถานีปัจจุบันเขามีสถานีอยู่ในต่างประเทศอยู่แล้ว329สาขาตั้งใจจะเพิ่มเป็น650สาขา ร้านกาแฟก็จะเพิ่มอีก550สาขาก็คือเรียกง่ายว่าบุกเข้าไปในต่างประเทศอันนี้คือแผนเขาตั้งใจจะโต เราก็มาวิเคราะห์ว่า เขาจะโตยังไงว่าอนาคตเขาจะโตยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับและอย่างสุดท้ายก็คือประเมินกำไรอนาคตเขาควบคู่กับ PE เหมาะสมว่าควรอยู่ที่เท่าไหร่ อย่างคนก็จะชอบถามว่า PTOR น่าลงทุนไหมผมก็บอกโอเค ถามง่ายแต่ถ้าถามว่าเราจะวิเคราะห์จริงจังเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยไอ้คำตอบว่าน่าลงทุนหรือไม่น่าลงทุนจริงๆอ่ะคิดเยอะเนาะ จริงๆคิดเยอะอย่างที่บอกเราต้องไปคิดรอบด้านเลยแล้วก็มานั่งคิดทุกธุรกิจ นะ แล้วถามว่า ประเมินกำไรอนาคตควบคู่กับ PE เหมาะสมอยู่ที่เท่าไหร่อันนี้สำคัญเพราะว่าเราต้องมาดูแผนอนาคตแล้วเราประเมินว่าเขาน่าจะกำไรเท่าไหร่เพราะว่าบางอันมันอาจจะกำไรลดลงอย่างเช่น น้ำมันอาจจะกำไรลดลงก็ได้ นึกออกไหมแต่อย่างอื่นเขาอาจจะโตก็ได้นะแต่ตรงส่วนนี้อาจจะลดลงก็ต้องมาลุ้นว่า ตรงเนี้ยลดลงไม่เยอะในขณะที่ตรงเนี้ยโตขึ้นเยอะเพื่อสุดท้ายแล้วกำไรเขาโตพอกำไรเขาโตเนี่ยเราก็ต้องมาดู PE ว่าอย่างปกติเนี่ยพอดีว่าเขาถูกเปรียบเทียบกับพวกกลุ่มค้าปลีก ก็ต้องมาดูว่าเวลาเขาเปรียบเทียบ กับค้าปลีกจริงๆพอมองเป็นค้าปลีกส่วนใหญ่เขาซื้อขายกันที่ PE เท่าไหร่ อย่างถ้าเทียบกับ CPO เลยที่เป็นค้าปลีกชัดๆ 100% เนี่ย PE เขาเทรดอยู่โดยเฉลี่ย 7 ปีที่ผ่านมาส่วนใหญ่จะซื้อขายอยู่ที่ 29 เท่าถึง 38 เท่าค่อนข้างเหวี่ยงสูงเหมือนกันนะ แต่ว่า ถ้าเกิดว่า PTTOR เนี่ยเขาก็ไม่ได้ คือเขาไม่ได้ถูกมอง ขนาด CPO อ่ะเขาอาจจะ drop กว่าหมายความว่าคนไม่น่าจะให้มูลค่า PE เขาอะ พอๆกับ CPO อาจจะให้มูลค่าลดน้อยกว่า CPO นึกออกไหม แต่โอเคเขาซื้อขายที่ P เท่าไหร่นะ23ถึง25 เท่าใช่ไหม ซึ่งก็ถือว่ามีส่วนลดนิดนึงแล้วไอ้พวกค้าปลีกก็จะ PE ประมาณเนี้ย ประมาณ20กว่าเท่า ใช่ไหม ไม่20กว่าเท่าถึง30เท่าเรียกง่ายว่าราคาจอง PTTOR ในความคิดเห็นส่วนตัวผมเนี่ยโอเคเขาก็มีแบบ มีส่วนลด เทียบกับ PE ค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมให้หน่อยนึง เหมือนกับซื้อแล้วแบบมีแกลบกำไรนิดนึงนะมันมีราคาถูกให้เล่นได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่าทำราคา ดีPE เหมาะสมแต่ก็ต้องไปลุ้นอีกทีหนึ่งเพราะว่า ต้องยอมรับตามตรงว่าเราให้เราเข้าใจก่อนนะไอ้กำไรตรงเนี้ยแต่ไอ้กำไรจากธุรกิจขายน้ำมันจริงๆมันสวิงเยอะ คือกำไรก็ได้ขาดทุนก็ได้ คือเขาไม่ได้กำไรตลอดอย่างนี้ดีกว่า นึกออกไหมมันมีความเสี่ยงเหมือนกันซึ่งหมายความว่าไอ้ตรงเนี้ยนอกจากลดลงเนี่ยบางครั้งอ่ะมันอาจจะมี big bonus นะตรงนี้มันอาจจะเป็นกำไรก้อนใหญ่เลยก็ได้หรือตรงเนี้ยมันอาจจะกลายเป็นขาดทุนก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย จริงๆในความของปตท.เนี่ยมัน ก็มีความเสี่ยงซ่อนอยู่พอสมควรก็ต้องถามว่า เรารับได้ไหมคืออย่างนี้วิธีการที่เราตัดสินใจเนี่ย เราต้องเข้าใจก่อนว่า ไม่มีอะไร 100% น่ะคือถ้าเรารับอีกด้านข้อเสียอีกด้านหนึ่งได้เราก็ action เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเห็นแต่ข้อดีไม่เห็นข้อเสียแสดงว่าเราวิเคราะห์ผิดเอางี้ดีกว่า ใช่ป่ะแสดงว่าเราน่าจะ bias ตัวเองอ่ะ นะครับ และคราวนี้เมื่อเราเลือกพอเรามาฟังอย่างเงี้ยเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ต้องมาจัดลำดับครับว่าเขาอยู่ความเสี่ยงเท่าไหร่สมมตินะ ถ้าเราคิดว่าปตท.1เลยไม่เจ๊งหรอกแต่ว่ากำไรเขาสวิงไปมาแน่นอน จากธุรกิจน้ำมันที่เหวี่ยงตัวไปเหวี่ยงตัวมาแต่เขาน่าจะไปได้ เราอาจจะมองว่า PTTOR เสี่ยงต่ำคุณสมบัติเขาเสี่ยงแล้วเราเป็นคนยอมรับได้เสี่ยงต่ำเราก็อาจเราควรจะซื้อ PTTOR เนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนกลยุทธ์ลงทุนควรจะใช้กลยุทธ์อะไรดีล่ะ บางคนอาจจะ DCF แบบเอาตัวทีครับ <laughs> Dollar Cost Average DCA พูดผิด ก็ได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเป็นผมแนะนำเนี่ยผมก็จะแนะนำว่า ใช้กลยุทธ์ pricing zone จะดีกว่า มีการ concept คือเหมือนกับ ซื้ออสังหาแล้วเก็บค่าเช่านี่ผมเคยพูดไปทีนึงนะแต่ว่าถ้าสำหรับใครที่คิดว่าตัวเองมาสาย investment ระยะยาวแล้วบริหารความเสี่ยงเนี่ยก็ลองศึกษาวิธีนี้ดูนะครับ ใครที่สนใจก็ลองคลิกลิงก์ด้านล่างนะอันนี้จะอยู่ในหมวดของคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นกลุ่มนักลงทุนนะ pricing zone นะ ก็ลองเป็นไอเดียแล้วกันนะ อ่ะ ก็อันนี้ก็เป็นการยกตัวอย่างนะครับ ของ PTTOR นะ ก็ลองเป็นไอเดียแล้วกันนะอันนี้คือสำหรับสายลงทุนแล้วกันนะ ไม่แน่ใจว่า character คนที่ฟังส่วนใหญ่เป็นสายเก็งกำไรหรือสายลงทุนนะครับได้หมดเลยแล้วก็มีคำถามถามคำถามเข้ามาดีก็แชร์เป็นไอเดียแล้วกันนะถามว่าจริงๆแล้วผมเชื่อใน Elliott Wave ไหมนะครับจริงๆก็ตอบไปใน comment บ้างแล้วจริงๆก็เชื่อแหละใน Elliott Wave นะครับแต่เพียงแค่วิธีการมาประยุกต์ใช้เราก็ส่วนตัวผมใช้ทฤษฎีดาวแล้วกัน ก็มาประยุกต์ใช้เพราะว่า Elliott Wave เนี่ยมันก็จริงๆเราก็ถามว่าจริงๆคนที่นับเขาก็ไม่ได้นับมันตายตัวคือมันมีโอกาสออกหน้า1หน้า2หน้า3มันมีโอกาสออกได้หลายหน้าเขาก็วิเคราะห์ให้ครบทุกเคสนั่นแหละ เสร็จแล้วก็มาคาดการณ์แต่มันมีข้อดีตรงที่ว่ามันจะมีวัดระยะ target ที่จะขึ้นถึงก็ถ้าใครแม่น Elliott Wave ก็จะมีระยะการขายทำกำไร ควบคู่ไปด้วยแต่พอมันเป็นทฤษฎีดาวเนี่ยมันอาจจะไม่ได้มีกรอบว่าทายว่ามันจะขึ้นไปเท่าไหร่ลงเท่าไหร่ แต่ทฤษฎีดาวเนี่ยมันจะบอกเป็นแนวโน้ม ก็เลยมันขึ้นอยู่กับการ apply ใช้ นะครับกับเราจะชดเชยความเสี่ยงแต่ละความรู้ด้วยวิธีไหนเช่น ผมอาจจะไม่ได้ใช้ Elliott Wave 100% หรอกแต่ว่าเราเข้าใจว่าดาวอ่ะกับ Elliott Wave มันเชื่อมโยงกันอยู่แล้วเราใช้ทฤษฎีดาวก็เหมือนใช้ Elliott Wave ไปไกลๆแต่ว่าเราไป cover ความเสี่ยงด้วยวิธีการอื่นอย่างเช่น เราใช้ทฤษฎีตัวนี้มาวิเคราะห์ถูกแพงแทนเพราะว่าเราตั้งใจว่าเราลงทุนหุ้นตัวหนึ่งเราก็เลือกที่มันพื้นฐานระยะยาวมันปลอดภัยได้คือถือยาวได้ไม่เครียด เพราะว่าบางครั้งเราอาจจะไม่ได้มีเวลาไป cut loss มันหรืออะไรอย่างเงี้ยมันขึ้นอยู่กับวิธีการคิดของคนเลยเนาะก็คือว่า กลับมาว่าสุดท้ายแล้วแต่ละคนยอมรับความเสี่ยงได้มากได้น้อย นะครับแล้วแต่ละคนจัดการกับความเสี่ยงยังไงก็คือกลยุทธ์ที่ไปจัดการกับจุดอ่อนที่ตัวเองเลือกใช้ พอใครที่คิดว่าตัวเองทำใจ cut loss ไม่ได้เนี่ยเราก็จำเป็นที่จะต้องเลือกหุ้นที่ ถ้าผิดพลาดยังไงเราไม่ขายมันนะแล้วเราก็ต้องซื้อมันในสัดส่วนที่เรายอมรับได้อะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นนะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องดีไซน์ นะครับงั้นผมก็แนะนำว่าเราอาจจะต้องจำเป็นที่จะต้องศึกษาความรู้ให้รอบด้านสักนิดนึง แล้วก็สุดท้ายอ่ะเราค่อยเลือกสิ่งที่เหมาะกับตนเองอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะที่ลงทุนมาสัก10กว่าปีเนี่ย เพราะว่าเราต้องยอมรับว่าความรู้มันเยอะแล้วใครที่เจอความรู้ที่แมปกับตัวเองอ่ะ เชื่อมโยงกับตัวเองแล้วเหมาะสมกับตัวเองเนี่ยคนนั้น ก็จะสามารถลงทุนไปกับมันได้นานๆแต่เวลาเราใช้ความรู้อะไรที่มันไม่เหมาะกับตัวเองไม่ใช่เป็นเราอ่ะมันจะใช้ได้อยู่พักนึงแต่มันจะไม่สามารถใช้ได้ยาวๆนะครับอันนี้ก็แชร์ไอเดียเนาะ งั้นสำหรับใครที่ มีคำถามนะก็ถามกันเข้ามาได้นะครับถ้าสิ่งไหนที่ผมตอบได้ก็จะทยอยตอบแล้วกันนะครับสิ่งไหนที่ตอบไม่ได้ขออภัยด้วยเดี๋ยวยังไงเราเจอกันใหม่สัปดาห์หน้าครับสวัสดีครับ